สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ผมจะมาแนะนำมือถือที่โคตรคุ้มค่า3ใบเทามีทอนนะครับก็คือ ZTE Blade 55 นะครับบางคนอาจจะไม่รู้จักยี่ห้อนี้นะครับแต่ยี่ห้อนี้เป็นยี่ห้อ inter brand เหมือนกันนะครับก็คือใครที่ชอบศึกษาเรื่องมือถือมานะครับก็คือยี่ห้อนี้เขามีมาหลายปีแล้ว3ใบเทามีทอนนะครับแล้วก็เขาให้รอมมาถึง128กิกเขาจะมีให้เลือก2รุ่น64กับ128กิกนะครับแรมให้มาถึง4กิกนะครับคุณจ่ายแค่2699คุณได้แรม4นะครับรอม64ให้เคสใส่มาด้วยนะครับแล้วก็มีเข็มจิ้มซิมนะครับแน่นอนขาดไม่ได้ก็คือคู่มือที่เราชอบอ่านกันนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็ให้หัวชาร์จด้วยแบบ5โวลต์2แอมป์นะครับจ่ายไฟ10วัตต์ก็สาย USB Type C ขอบข้างๆก็จะเป็นขอบแบบเหลี่ยมๆนะครับ เหลี่ยมๆเหลี่ยมตรงเลยเนาะค่อนข้างหนาอยู่นะครับตัวนี้ วัสดุก็ธรรมดาเลยนะครับไม่ได้พรีเมียมอะไรข้างบนนี่โล่งๆนะครับไม่ได้มีอะไรเลย ฝั่งนี้ก็จะเป็นปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็ปุ่มสแกนนิ้วอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นช่องใส่ถาดซิมนะครับถาดซิมตัวนี้จะสามารถใส่ซิมได้2ซิมการ์ดแล้วก็มีช่องใส่ micro SD card แยกนะครับหน้าตา UI นะอารมณ์คล้ายๆกับ Pure Android นะครับ การสัมผัสผมว่ามันค่อนข้างลื่นระดับหนึ่งนะครับตัวนี้มาพร้อมหน้าจอ 90 Hz ด้วยนะครับแถมเราได้ขนาดหน้าจอที่ใหญ่ 6.75 นิ้วนะนี้เนาะ Wi-Fi จากที่ผมเช็คมาก็คือมันไม่รองรับ Wi-Fi 5G นะครับคือจะรองรับแค่ 2.4 พื้นฐานทั่วไปนะครับ แล้วก็มีบลูทูธฟีเจอร์ทั่วไปนะมีครบมีธีมด้วยนะครับตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนธีมได้แต่ว่าธีมอ่ะมันมีให้เราเลือกแค่3แบบนะครับ แล้วก็ wallpaper นะครับเปลี่ยนไอคอนได้ลักษณะของไอคอนเราต้องการแบบวงกลมแบบสี่เหลี่ยมได้หมดนะครับ แล้วก็ตรง display ก็จะมีโหมด dark mode มาให้ด้วยนะครับเนี่ยสามารถเปิดใช้งานหรือว่าจะตั้งเวลาให้มันเปิดตอนกลางคืนเฉยๆก็ได้นะครับความสว่างหน้าจอถ้าเราปรับสุดสว่างประมาณนี้นะครับที่ดีกว่า Tecno Infinix ในราคาเดียวกันคือเขาสามารถปรับอุณหภูมิได้นะครับ มาพร้อม Android เวอร์ชัน14 นะครับครอบด้วย MyOS มันแรมมันให้มาแค่4กิกนะครับแต่ว่ามันสามารถบวกเพิ่มก็คือเราสามารถเอาหน่วยความจำแปลงเป็นแรมนะครับเพิ่มอีก8กิกเท่ากับ12กิกนะครับเหลือๆเลยแต่จริงๆก็ไม่จำเป็นนะแรม4ก็เพียงพอแล้วนะครับนี่พื้นที่ storage นะครับถ้า64กิกอ่ะมันจะเหลืออยู่ 44.5 แบตเตอรี่ก็ให้มา 5,000 มิลลิแอมป์นะครับใช้งานยาวๆเลยนะครับเซตตัวนี้จะใช้ Unisoc นะครับ SC 9863A ถ้าเทียบกับ Qualcomm ก็ Snapdragon 430 ลองดูการสแกนนิ้วนะ เนี่ย ความเร็วในการสแกนอ่ะจากที่ผมรีวิวเทคโนมาก่อนหน้านี้ผมว่าเทคโนทำได้ดีกว่านะครับสแกนเร็วกว่าตัวนี้ จะได้ยินเสียงก่อนแล้วก็ภาพจะมาทีหลังก็คือจะรู้สึกว่ามันหน่วงๆกว่านิดนึงนะครับลองฟังคุณภาพเสียงดูนะครับ
I want it. If money won't buy her happiness, yeah, she's my kind of glamorous. Natural beauty with a
คุณภาพเสียงผมว่าค่อนข้างเบานะครับ ถ้าเทียบกับตัวเทคโนตัวนู้นจะดังกว่าเกินครึ่งเลยนะครับ ถ้าเทียบกับตัวนี้ ตัวนี้ดังแค่ประมาณ 50% ของเทคโนเพราะว่าตัวนี้มันมีลำโพง 2 ตัวนะครับ เสียงก็เปิดสุดไม่แตกนะครับ แต่ว่าเสียงไม่ได้มีมิติ เสียงจะแบนๆเลยนะครับ ไฟแฟลชความสว่าง ประมาณนี้นะ เมนูการโทรก็จะอารมณ์ให้คล้ายๆกับ Pure Android เลยนะครับ ไม่ได้มี UI อะไรครอบเยอะเนาะ รายชื่อ อันนี้ก็ใช้แอปจาก Google เลยนะครับ ไม่ได้มีการ custom แยก อันนี้ก็ใช้ Message จาก Google เลย มีเมนู Clean Up เครื่องคิดเลข ส่วนใหญ่หน้าตา UI ก็จะใช้ UI แบบ Pure Android นะครับ แต่ก็มี OS ของเขาครอบมาบ้างนะ ส่วนวิทยุอ่ะตัวนี้ต้องใช้หูฟังเสียบนะครับ นาฬิกา หน้าตาประมาณนี้ ความรวดเร็วนะครับ เวลาสลับแอป ก็ถือว่ารับได้นะ ไม่ได้หน่วงมากนะครับ และที่พลาดไม่ได้นะ <laughs> รุ่นนี้จะมี Live Island ด้วยนะครับ ก็คือคล้ายๆในค่ายผลไม้นะครับบันทึกเสียงด้วย นี่มันจะมีหน้าต่างขึ้นมาข้างบนด้วย นี่บอกว่าเรากำลังบันทึก ฟีเจอร์ ใครที่หามือถืองบไม่เกิน 3,000 นะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับ มีฟีเจอร์สแกนนิ้วให้มาครบนะครับ พอร์ต USB Type C ด้วย เป็นพอร์ต USB 2.0 นะครับ ส่วนชิปเซ็ตอ่ะอาจจะไม่ได้แรงมากนะครับ ถ้าเทียบกับตัว Tecno Spark Go 1 จะแรงกว่า เราเอามาใช้งานทั่วไป ยังไงมันก็เพียงพอต่อการใช้งานนะครับ ส่วนใครอยากได้ลำโพงสตูดิโอก็แนะนำ Spark Go 1 นะครับ หวังว่าวิดีโอนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนนะครับ ใครสนใจก็ซื้อที่ตะกร้ามุมซ้ายล่างได้เลย สวัสดีครับ